คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอเหตุการณ์หนึ่งที่สมุทรปราการเป็นสาวประเภท2ที่ถูกผู้ชายเนี่ยเข้ามาบอกว่าเปิดเพลงเสียงดัง
ค่ะ
แล้วก็เอามีดกรีดหน้าจนได้รับบาดเจ็บนะครับความคืบหน้าคดีนี้ครับ ล่าสุดเนี่ยผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ คือคดีนี้เกิดขึ้นเนี่ยทางสาวประเภท2เขาบอกว่านั่งก็พูดคุยแล้วก็เปิดเพลงอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งโมโหเลยบอกว่าเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ใช้มีดกรีดที่ใบหน้าก่อนที่จะดึงลำโพงไปด้วยเนี่ยนะครับ นายกิติภพอายุ 25 ปีและนางสาวเบญจวรรณอายุ 22 ปีทั้งคู่เป็นแฟนกันครับแล้วก็เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนที่สภ.พระประแดง โดยฝ่ายชายยอมรับบอกว่าเป็นคนก่อเหตุใช้มีดกรีดใบหน้าของนายไทยนามสมมุติอายุ 34 ปีสาวประเภท 2 จนได้รับบาดเจ็บจริงนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา นายกิติภพก็ยอมรับเสียงอ่อยเลยครับบอกว่าคือวันที่เกิดเหตุนัดพบกับแฟนสาวเพื่อที่จะพูดคุยถึงเรื่องของความสัมพันธ์
ค่ะ
เพราะว่ามีปัญหากันอยู่ครับแต่ผลของการพูดคุยมันไม่ลงตัวฮะไม่ได้เป็นไปตามต้องการพอได้ยินเสียงเพลงที่ผู้เสียหายเปิดอยู่ตอนนั้นด้วยอารมณ์แบบมันอารมณ์เสีย
ไปลงที่คนอื่นเฉย
รู้สึกว่าโมโหจังเลยรำคาญก็เลยเดินไปกระชากลำโพงกับมือนะฮะหลังจากนั้นก็เขวี้ยงทิ้งยืนยันบอกว่าตอนนั้นหัวร้อนไม่ได้ตั้งใจครับ
ค่ะ
ผมเป็นแบบคือความอารมณ์ใจร้อนนะครับแล้วเห็น คนเห็นมีผู้ชายสามคนผู้ประมาณผู้หญิงอ่ะ กระเทยกระเทยเพศสองสามคน แล้วนี้เขาเปิดเพลงเสียงดังแต่ก็ไม่ดังมากครับแค่ทุ้มๆผมเลยบอกว่า เปิดเพลงเบาๆหน่อยดิ เหมือนกับทำนองก็คือผมรับผิดว่าไปหาเรื่องเขาแหละครับ แต่ก็ผมก็ขอโทษกับสิ่งที่ผมทำไปในความอารมณ์ใจร้อนของผม ถ้าย้อนกลับไปได้ผมก็จะไม่ทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องของครอบครัวผมก็ไม่ได้ไปลงกับคนอื่น เพราะผมก็ขอโทษที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป
ทางด้านของแม่ของผู้ก่อเหตุก็ขอโทษนะครับกับผู้เสียหายที่ลูกชายนั้นมีอารมณ์รุนแรงแล้วก็ทำไปโดยอารมณ์ชั่ววูบก็อยากจะขอให้ดำเนินการตามคดีเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บพกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะและทำให้เสียทรัพย์ในเบื้องต้นผู้ก่อเหตุรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะครับ